ไม่ต้องมีไปเลยอ่ะ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมี Cooking Crush อี พี สอง กันนะครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาช่วยพูดก่อน เอ้ยไหนอะ ไหน มา ไหนอะ neo aungpao มาแล้ว
อีกค่ะ
มาแล้ว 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 เธอพวกเธอมีฟิลเตอร์ดีๆไหมอะ
หน้าหน้าหน้าสดพวกผมดีสุดแล้วพี่เอาจริงๆแล้วปะ
โอ้กูสดมากมึงดูดิ
โอ้โห
สดกว่าปลาในตลาดอีก วันนี้เขาให้มาคุยเรื่อง อืม feedback feedback เป็นไงบ้าง อุ้ยใบเฟิร์นใบเฟิร์นถ่ายละครเป็นไงบ้าง ใบเฟิร์นไม่เจอไม่เจอเลยนะแกรับไปบ้านหน่อยสิ เอาเอาไม่ใช่ขอให้คุยเรื่อง feedback ละครโทษที
โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์ตก
เนี่ยมาทำอะไรอ่ะ
เอออยู่บนรถพี่มากินข้าวกับ คุณพ่อคุณแม่
อ๋อคุณพ่อคุณแม่
ครับ
อร่อยไหมพาเขาไปกินอะไรมาเหรอ
อร่อยครับ อาหารครับอาหารเป็นไงครับหมอ
แล้ว
เออ
แล้วพ่อชอบกินอะไรครับ เดี๋ยวผมทำให้กิน
พ่อชอบกินต้มข่าไก่ครับ
โอ้ยผมเรียนมาจากกุ๊กแล้วครับ เดี๋ยวผมทำให้กินครับ
ต้มขาไก่ต้องรอเชฟเฟรม
โปรโมทโปรโมทซีรีส์สุดๆสุดฤทธิ์
สุดๆaungpaoไปไหนมาวันนี้
วันนี้ไปถ่ายรูปเล่นมาฮะ
ไหนดูดูดูดิ เขาจะลงวันไหน
โอ้เดี๋ยวผมลง ว่าจะลงหลังจบไลฟ์
โอเคได้ จะรอดู
แล้วพี่กันน่ะพี่ออฟ
อืมหาไม่เจอ
ไม่เจอ
หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
<laughs>
เฮ้ยแต่ว่า อี พี แรกก็ดีอยู่นะฉันว่ามันก็ตลกอยู่นะ
ตลกตลกดูแล้วตลกมีซีนตลกตลก
ผมว่าเขาตัดโบ๊ะบะมากเลยอะ
เออเอาจริงๆกูชอบกูชอบมากเลยไอ้ไอ้ ไอ้คิดไม่ถึงเลยไอ้ฉากที่กินต้มข่าไก่เข้าไปแล้วแล้วต้องไปนอนอยู่ในเตียงนั้นนะไอ้อ่างล้างหน้าอ่างเอ้ยไม่ใช่อ่างน้ำอ่ะ
อ๋อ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 
เออ เฮ้ยแล้ววันนี้มันจะมีฉากอะไรเด็ดๆอีกเปล่าวะจำไม่ได้แล้ววะ
วันนี้เหรอโอ้จำไม่ได้เลยอะถ่ายแล้วก็ลืมไปแล้ว
อุ้ยพี่กวางมาฝากแฮชแท็กนะครับ Cooking Crush Series อี พี สองนะครับ
ก็ฝากทุกๆคนดูแล้วก็ติดตามด้วยไปพร้อมพวกเราทั้งสี่คน ไม่ได้ไม่ได้สี่คนหรอกหลายคนหลายคนเลยหลายคนเลยแหละ
ใช่ มีเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสน
ไม่เหมือนเป็นแสน
อยากให้ทุกคนได้ดู ฝากแฮชแท็กจริงๆเพราะว่า เราอยากไประดับโลกจากนีโอนะครับอันนี้จากนีโอนะฮะนีโอเขาอยากไประดับโลก
เพราะว่าผมมาส่งพอตั้งแต่ Cooking Crush เนี่ยปล่อยโปสเตอร์ไปผมก็ reply พี่ออฟว่าพี่ออฟพี่เตรียมตัว world tour นะพี่พี่จะว่างหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ แล้วกูก็ตอบนีโอไปว่า เอาออกจากกรุงเทพไปได้ก่อนก่อนจะไปรอบโลก
พี่อาหารเราต้องส่งเป็นซอฟซีเราต้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อส่งออกไปนอกประเท่ศ
ใช ไงมันควรจะเป็นให้ได้ไงเนื่องจากเพลงเนี่ยเพลงที่ทำออกมาเนี่ยมันเป็นเพลงที่ดีมาก มันเป็นวอท
จริง
เออ
แซบอะ วอทแซบ อ่างเปาเขาไอเน็ตค้างๆนะ
เหรอผมค้างผมไม่ดีเหรอ
เออนิดนึงอ่ะ กันมายังกันมายัง
เออแล้วเราพี่การ
ยัง ยังไม่มาแต่น้องพิมพ์มาแล้วนะกันไม่มาเดี๋ยวไลฟ์กับน้องพิมพ์ก่อนได้นะ น้องพิมพ์อยากขึ้นมาไหม
ก็คือแทนไปเลย
น้องพิมพ์ลูกน้องพิมพ์อยู่ไหมลูก
เอ้ยมาละมาละมาละพี่การมาละผมเจอละ
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ไหนกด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 ต้องกด request ป่ะหรือว่าฉันต้องกดอะไรไปป่ะ
น่าจะต้องกดเชิญนะพี่
เน็ตไม่
<laughs> ไอ้การอยู่ไหน
ลากกันอัดเข้าหน่อย
ลากไงหน่อย ลากไง โอ้แฟนคลับเยอะไปแล้วนะในเนี้ย
เอานี่เป็นแต่แฟนคลับผมจริงเหรอว้าเขามาดูเขามาดูพี่ออฟหรือเปล่าพี่ผมก็ไม่อยากจะน้อมรับหรอก
เออ น้อมรับเดี๋ยวตบกระบาลแตก แป๊บนึงนะครับทุกคน join join invite นี่ invite แล้วครับ
มาแล้วพี่เดี๋ยวพี่การมาก็ไม่มีใครพูดถึงเราแล้วพี่ คันนี้
โอ้โห
จริงๆพวกเราอะ บุคคลที่ถูกลืม ถ้าสมมุติว่าซีรีส์ Cooking Crush เสร็จปุ๊บได้ให้ไปบราซิลไปปะ
มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะไปไหนมาเอ่ย
ไปพี่
ไปเดินเล่นมา
โอ้
โอ้
น้องพิมพ์เข้ามาก่อนอีก <laughs> มีฉากที่ประทับใจไหมสำหรับ อี พี หนึ่งที่ผ่านมา
อันนี้ถามใครนะถามรวม
ถามถามพี่กันเขาเขาตอบกันหมดแล้ว
ๆอ๋อฉากที่ประทับใจเหรอ
มีปะ
เออน่าจะตอนแบบว่าเออว่าพี่ส้วมมั้งที่กันว่าแบบมีแกงมัสมั่นแกงอะไร
อ๋อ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 เห็นเห็นเห็นอยู่
อืม
อีอีอีแม่ไม่อุ้มอะไรสักอย่างปะตอนเด็กๆแม่ไม่อุ้มเหรอ
ใช่ ใช่ ต้มเล้งต้มเล้ง
<laughs>
เอออีต้มเล้ง
เออไอเปา จ่ายค่าเน็ตอย่างน้องถ้าไม่มีบอก
รวยมากรวย
พี่ออฟ บอก
หลังวัน
มาก
บอกพี่ออฟไม่ได้บอกพี่
เศรษฐีอุดร
เออ
หลังวันนี้ผมจะติดเน็ตละ
อะไรนะ
ดีดีโอ้ยแต่ว่าอ่างเปาตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วนะครับทุกคน
เออเป็นหนุ่มกรุงเทพเต็มตัวแล้ว
เต็มตัว
อ๋อคือตอนนี้อยู่คอนโดแล้วใช่ปะ
ใช่ฮะ
ฝากแฮชแท็กของเราอีกรอบหนึ่งดีกว่า
มามามา
Cooking Crush Series อี พี สองนะครับ วันนี้ขอสัก
ใช่แล้ว
กี่แสนดีอะ
เดี๋ยวต้อง
โอ้โห
แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนดูนะเพราะวันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เริ่มแบบว่าเออเข้าไปเรียนแล้วปะ
ใช่ใช่ความสัมพันธ์เริ่มแบบมาตีกันละเริ่ม คนนู้นมาเจอคนนี้คนนี้มาเจอคนนู้นละ
ใช่
น้องพิมพ์รอดูหรือเปล่าเนี่ย
เออวันนี้มีน้องพิมพ์นี่เห็นรูปเห็นหน้าน้องพิมพ์แบบแบบ
น่าจะรอ ใช่น่าจะรออยู่
ไหนมีใครคอมเมนต์อะไรถึงเรา
นี้
ไม่มีเลยมีแต่นีโอนี่
อันนี้คือทุกคนรอดูกันอยู่หรือเปล่าใกล้มาแล้วตอนนี้สองทุ่มสิบสี่
พี่
ฝน
สองทุ่ม
ผม
ตกปะ
สิบสี่
ผมไปแอบดูมาตอนนี้คือทวิตพวกเราประมาณสองสองหมื่นกว่าๆแล้ววันนี้แค่พวกเราไลฟ์กันเนี่ยพี่โอ้โห
โอ้โหนีโอเลิกปากดีสักทีสิอีห่า
อันนั้น
<laughs> เลิกดิ
พี่เราต้องมั่นใจพี่มันถึงแล้วแบบส่งผลออกมาให้ให้เราได้ไปให้เราได้ดีเราต้องมั่นใจไว้ก่อน
โอเคนี่นี่ตอนนี้มีคนบราซิลนีโอเผื่อวันหนึ่งเราได้ไปบราซิล
มีคนบอกว่านีโอหยุดหล่อดิอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้ทำ มันก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำอยู่นะครับแต่ว่าก็มันทำยากจริงๆมันค่อนยาก
อยากตบปากอ่ะ
ไอ้เปาน้องเองเข้ามาไม่ใช่จะเต้นอย่างเดียวนะเว้ยพูดหน่อยดิ
กำลังต่อสู้กันเน็ตอยู่
เออช้าจริงค้างจริง
เออ วันนี้
ไม่อ่างเปาเขาอยู่ชั้นสูงปะมันก็เลยแบบว่าเน็ตไม่ถึงเอ้ยไม่เกี่ยวปะ
ผมว่าเดี๋ยวผมได้ต้องติดแบบเราเตอร์เน็ตอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้คือใช้ Wi-Fi หรือใช้แบบอะไรอะลูก
ผมใช้เน็ตเน็ตโทรศัพท์ครับ
อ๋อ อาจจะเป็นคนชั้นสูงนี่โอขับนานแล้วเนี่ยยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอขับไปไหนเอาดี
คือผมจอด
มันไม่ได้ขับว่ามันนั่งนิ่งๆปะ
เออเขาบอกเออเขาบอกว่าเออนีโอสองทุ่มรบกวนขอที่เวลาเงียบๆคนเลยเอ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวมันอยู่ห้างก็เลยแบบเออต้องมาแอบตัวอยู่บนรถ
ๆอ๋อ
ไม่แล้วแล้วนีโอเคยมีรอบหนึ่งแล้วปะที่แบบว่าตอนไลฟ์อยู่แล้วก็เข้ามาวันในรถปะ
พี่คือทุกครั้งที่ไลฟ์อะพี่ผมอยู่บนรถตลอดเลยไม่อยู่บนรถก็อยู่คลินิกอะ
เออ อยู่ข้างนอกตลอดเลยเหรอเวลาประมาณเนี้ย
อืม
คือผมไม่ค่อยผมผมไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้วพี่ผมผมก็อยู่ในอยู่อยู่กับที่อะไรเงี้ย
ชอบอยู่ในรถอะไรอย่างงี้
เออชอบอยู่ในรถ
เป็นชนเผ่าเป็นชนเผ่าอย่างงี้
เออแบบ safe zone ของเราอะไรเงี้ยเราก็ชอบอยู่บนรถ
ชนเผ่าอินคา เอ้ยตอนนี้เขาบอกว่าเทรนด์ของเราอยู่อันดับสองแล้วทุกคน
นี่ไงก็ต้อนรับคุกกี้คัท
ขอบคุณนะครับ
อี พี สองไง
อุ้ยสวัสดีครับทุกคนที่อยู่อินโดนีเซียสวัสดีครับ Hi Brazil Hi Argentina I wanna go Hi Morocco I wanna go
<laughs>
Everyone
อืมขอเล่นฟิลเตอร์แล้วเนี่ยแล้วเขามีฟิลเตอร์อะไรดีๆเยอะไงแล้วดูของกู นี่หนึ่ง
แบวมาก
อืมนี่สองนี่สีกูจืดชืดไปเลย
อืมส่วนผมยังกดฟิลเตอร์ไม่เป็นเลยพี่
พี่กวางบอกว่าอันดับสองจริง
เออพี่กวางพี่กวางติดให้ไม่อันดับหนึ่งให้หน่อยสิพี่กวาง
เออพี่กวางปั่นให้หน่อยได้ป้าพี่กวาง
พี่กวางไปให้หน่อยเร็วลูกๆจะได้แบบว่าส่งออกบ้าง
ฝากอีกทีงับ Cooking Crush Series อี พี สองนะจ๊ะ
วันนี้มันจะเป็นออนอะไรอ่ะมันจะเป็นตอนไหนบ้างอ่ะ
มันก็จะเป็นตอนที
น่าจะ
่ ที่อะไรวะ
เมื่อกี้ดูจากรูปที่แคปแคปแล้วเขาก็อืม
ตอนที่แบบว่าเริ่ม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 ไปง้อ
เป็น
ให้หมอสอนหมอ ตอนแรกหมอหมอยังตื้ออยู่ก่อน
อืม
อันนี้หมอตื้อเสร็จยังยังใช่ปะ
ยังตื้อนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวก็เงินหายละ
อ๋อหายง่ายไงหายง่ายพอใช้เงินฟาด
โย
ขอพลังทุกคนงับพี่กวางบอกขอพลังทุกคนงับคนเดียวไม่ไหวงับ
เออขอ
โอ้
ขอพลังทุกคนครับช่วยช่วยดันพวกเราวันนี้นีโออยากติดอันดับหนึ่งครับ
นีโอมีคนนั่งด้วยหรือเปล่า
คือถ้าให้ผมแสดงความบริสุทธิ์ใจยังไงดีกว่าครับ
อันนี้กูไม่ได้ถาม
อ๋อ
ผู้ชมทางบ้านผู้ชมทางบ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่กูผู้ชมทางบ้านทางนั้นเลย
เฮ้ย พี่การอ่านคอมเมนต์และช่วยกดหัวใจเล็กๆด้วยนะครับอันนี้
ทำยังไงอ่ะ
อยากได้ยินเสียงอ่างเปาอ่างเปามึงต่อสู้กับเน็ตให้เร็วๆดิ
เออเปา
ผมจะพูดนะ ผมจะพูดว่าอีกทีหนึ่งผมชอบฉากที่เขาดันรถมากว่าแล้วก็ชอบฉากที่ปั๊มหัวใจเออแต่
กระตุกปะ
ฉากดันรถฉากดันรถ
อ๋อฉากที่ฉันดันรถอะเหรอ
อืม
อ๋ออันนั้นแม่งเหนื่อยจริงจะร้องไห้เขาบอกว่าทำไปเลยทำยังไงก็ได้เอาให้แรงที่สุดแล้วมันแล้วเขาให้เข็นจริงๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ใช่
หรอร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ไม่มีอะไรช่วย
โอ้
แม้ตอนเนี้ยปังอ่างเปาอ่ะไม่มีอะไรช่วยแล้วตอนเนี้ย
เปล่าเว้ย
หมดละเอาจริงๆกระตุกก็กระตุกฟังก็ไม่รู้เรื่อง
ผม
<laughs>
เอาไงดีวะมึงช่วยน้องเขาหน่อยดิ
เออช่วยไงดีวะไอ้เปาเอางี้เองส่งข้อความมาเองอยากพูดอะไรเดี๋ยวพี่พูดให้
เออ
อังเปา
เน็ต เนี่ยดูดิ กูสงสารมันเหมือนกันนะเว้ย
เออ
อ่างเปาใช้ฟิลเตอร์หรือเน็ตจริงคะเนี่ย
เน็ตจริงครับ
เชฟมีแอบชอบหมอ
เซฟเซฟ เซฟกันอ่านเซฟว่ะ
เชฟมีแอบชอบหมอยังหุยพี่กวาง
อี พีสองน่าจะยังปะ
น่าจะยังครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าอะไรครับ
จะยังหรือ
อะไรคะอีไฟฟี่
เออ พี่ครับเอ้ยขอกำลังใจสอบหน่อยพรุ่งนี้ไปโรงเรียนโอ้พี่ช่วยไม่ได้จริงน้องเอ้ย
ผมอยากดูเอ้ยอังเปาพิมพ์มาปะ
เขาถามว่าพี่มาร์คไม่มาเหรอวันนี้มาร์คไหนคะ
เออ
อ๋อไม่ใช่อังไม่ใช่อังเปา
สวัสดีค่ะ all เมียนมาตอบช้าจังพี่กวางบอกตอบช้าตอบช้าอะไรอ่ะ หมอชอบเชฟนานแล้วใช่ไหม
อันนี้ปะปีใช้ใช้ฟิลเตอร์ที่เป็นพิกเซลอยู่ใช่ปะ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลย
อ๋อ
อย่าบอกนะว่าเน็ตกูก็
สรุปไม่มีใคร ไม่มีใครเน็ตดีเลย
<laughs>
จริงเหรอเน็ตกูก็ไปแล้วเหรอ
พี่แต่ว่าตอนนี้เน็ตไอ้เปากลับมาแล้วอะแต่ตอนนี้เน็ตเน็ตที่พังคือเน็ตพี่กันกับพี่ออฟอะ
เอาเหรอ
จริงเหรอ ผมได้แล้วเหรอ
ที่
อ๋อ
ไม่แกว่านีโออ่ะนั่งอยู่ในรถแล้วแล้วมันโดนกั้น
เป้า
เอาเหรอเดี๋ยวผมเปิดกระจกก็ได้แป๊บนึง
พี่เอโกพี่เอโก อี พี สองเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อยสิพี่เอโกบอก
พี่เอโกบอกว่าต้องดูนะ อี พี สอง
มัน
ผมเปิดทีวีรอเลยแล้ว
ช่องไหนน้องช่องไหน
ช่อง จี เอ็ม เอ็ม
เออเดี๋ยวกำลังเปิดดีกว่า
ยี่สิบห้าครับ
นี่ไงเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วส่งอะไรให้เขาว่าบอกก่อน
เกือบ เออนึกว่าตอบช่องเจมที
แล้วดูย้อนหลังได้ที่ไหนครับนิโอครับ
ดูย้อนหลังบอกเลยนะครับสำหรับใครที่พลาดแล้วก็ดูไม่ทันนะครับสามารถดูย้อนหลังได้ทาง วี ที วี นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับบอกเลยว่าดูแบบ
แบบอะไรแบบอะไร
แบบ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 อันคัดครับ
นี่นี่
เอาใส่ อะไรครับ
อังเปาดูพี่ไว้เป็นตัวอย่างน้องเห็นไหมเวลาเขาส่งมามันเองต้องรับเองต้องมั่นใจหน่อย
aungpao ตอนนี้ว่างใช่ป่ะไปดันแท็กก่อนเลย
โอเค
เออเปาเปาไปดันแท็กไป
เวฟไปหาไอซี
ได้เลยทุกคน ต้องใส่แฮชแท็กอะไรที่โอไหนบอกสิ
แฮชแท็ก Cooking Crush Series อี พี สองครับเออติดแฮชแท็กกัน
อืม
นะครับเพราะว่าวันนี้พวกเราวางแผนกันว่าเราอยากขึ้นไปอันดับหนึ่ง ก็ฝากทุกคนช่วยดันหลังพวกเราขึ้นไป
ด้านหลังนะ
ด้วยนะครับ
ได้ครับด้านหลังได้เลยครับพี่
ดันหลัง
นี่กันต่อเอง
เสร็จแล้วเหรอโอ้โหน้องพิมพ์ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยอุ้ยซีมาไอซีมาไอซีมาลาทวายไลท์มาทำไงดีอะ
มันคือเลโก้ปะ
ไหนซี
รัฐบาลอะไร
ลาทวายไลท์มาทำไง ลาทวายไลท์วันนี้ขอพี่ขอ Cooking Crush ก่อนได้ไหม ถ้า
เออ
ถ้าลาทวายไลท์มาวันเนี้ยฝากแฟนๆลาทวายไลท์ติดแฮชแท็ก Cooking Crush Series อี พี สองด้วย
เออรัฐบาลช่วยหน่อยได้ป่ะเราจะได้ช่วยกันรัฐบาล
ใช่
งงอ่ะ
งงอะไรเหรอ
ทำของเขาหลุด
<laughs>
แย่แล้ว
สีว่างเหรอลูก คืนนี้อย่าลืมดู Cooking Crush นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเริ่ม่
ใช
ตัดมา อี พี แรกเนี่ยก็ว่าฉันฉันก็รู้สึกว่ามันแบบตัดเร็วมากเลยนะ ตัดปุ๊บปับปุ๊บปับแล้วแบบมันมี short cut เยอะมาก และ short cut พวกนั้นเอาไปเอาไปเป็นมีมได้เลยอ่ะ
มีมเต็ม TikTok มีมเต็ม
อืม
TikTok อยู่นะเห็นเต็มเลย
อืม อุ้ยขอบคุณครับน้องจี
พุ่ง
อะไรนะเปา
พรุ่งนี้เราเจอสี่ปะ
บอกว่า
ฮะ
อ๋อพรุ่งนี้เจอเจอพรุ่งนี้เราเจอ ซีบอกว่างสุด
ฉากที่พี่ออฟ
อุ๊ย
ๆฉากที่แปรงฟันเหรอ
ฉากที่พี่ออฟกินต้มข่าไก่และแสงพุ่ง
อ๋อแสงพุ่งอันนั้นอันนั้นชอบที่ฉันลงในไอจีอ่ะเออชอบชอบเลยเขาทำ
อ๋อ
ซี จี ดีนะเอาจริงๆพี่ก๊อฟไม่ผิดหวัง
อืม
ดีเลย
ใช่ ใช่
ไอการทำอะไรตอนเนี้ย เปิดทีวีเหรอ
จะเปิด
หลุดหลุดหลุดโลกเราไปแล้ว
เออเขาเขาไป
ไม่หลุดฟังอยู่
พี่การได้อ่านบีป่ะเนี่ยเขาบอกให้ชวนคุยเรื่อง Cooking Crush Series อี พี สองเนี่ย
ก็นี่เราก็คุยกันอยู่นะ
ฝนตกเหรอ
ฝนตกหยุดแล้ว
เอ้ยเหมือนข้างนอกฝนตก
G M M ยี่ห้า
เดี๋ยวเวลาอีกห้านาทีทุกคนชเชิญชวนเชิญเชิญชวนทุกคน
เออเราต้อง
ทุกคนก็เปิดทีวีรอไว้เลยใครที่ไม่ทันก็ดูย้อนหลังแต่ก็ฝากแฮชแท็ก พิมพ์ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ทุกอย่างที่ได้เห็นได้เห็นวะ
เราก็อยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูเลยอันเนี้ยซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกเลยที่เราแบบไม่ได้มีเวลาไปนั่งดูก่อนว่าเฮ้ยมันจะอะไรยังไงเราก็ลุ้นไปพร้อมทุกคนจริงๆเหมือนกัน
ใช่
อืม
อืม
เพราะปกติอะผมจะไปต้องไปดูก่อน ไกลกันได้ดูป่ะรอบเนี้ยแทบไม่ได้ดูเลยป่ะ
ไม่ได้ดู
อืม
ไม่ได้ดูเลย
เพราะปกติตอนน็อตมีอ่ะเราแบบโอ้โหไปดูก่อนตลอด อันนี้ไม่มีเลย
ใช่
อ่ะ ฝากแฮชแท็กอีกทีละกัน Cooking Crush Series อี พี สอง ครับ จากพี่กวาง เดี๋ยวจะหาว่าผมย้ำบ่อย
ใช่แล้วครับ
งั้นพวกเราไป
ใช่แล้ว
เราไปเตรียมตัวดูกันไหมเพราะว่าเราก็ต้องผมก็ต้องใช้เวลาแบบห้านาทีในการขับรถกลับ เพื่อจะเป็น
นั่นนะ
<laughs> เออเอาแบบเอาแบบเอาความจริงเลยว่าคือพี่ตอนนี้แบตผมจะหมดแล้วอะ
โอเค โอเค ได้ ไปเลยไหมล่ะทุกคน
เพราะว่าเรา
จะได้ไป
ปั่น
ทวิต
ได้ครับก็ทุกคนฝากด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ฝากทุก อี พี นะแต่ว่า อี พี นี้ฝากดูก่อนว่าจะสนุกขนาดไหนเอ้ยนี่โอค้างไปแล้ววะ
เรียบร้อย เน็ตหมด
เน็ตผมดี
aungpao ฝากหน่อย
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ อี พี สอง ดูที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ดู uncut ได้ทาง วี ที วี นะครับ แล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก Cooking Crush Series อี พี สอง ด้วยนะครับ
เย้บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกัน
ใช่นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ